ก็ สวัสดีสายยิงทุกคนนะครับ วันนี้พามาเข้าหมายครับเป็นหมาย หมู่บ้านหนองจอก หมายเรา หมายเราจุดที่เราจะไปมีอยู่ประมาณสามจุดนะ เป็นสุดปลายยูคาลิป ตรงนู้นโน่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 น ให้ดู แล้วก็จะเป็นนู่นเลยหน้า เป็นเป็นหน้าอะไรวะสวนสาธารณะ ที่ผมเห็นจุดที่ยิงจุดอื่นก็ยิงได้แต่ว่า เป็นจุดที่สวยนะแต่ว่ามัน มันเป็นบ้านเขา เราเข้าไปยิงเขาเกรงใจเขาเจ้าของก็หายเราจะสวยเอาแต่ว่านี่บ้านลุงนี่ลุงแก แกใจดี นี่นี่นี่ลุงลุงลุงนี่นี่ แกให้ผมเข้าไปได้ถึงหลังบ้านแกเลย ก็ ขอบคุณคุณลุงอีกทีครับคุณลุงใจดี เห็นว่าแกคนนครสวรรค์นะแกย้ายมาอยู่นี่ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลา เดี๋ยววิ่งวันนี้จะแก้มือได้ไหม นี่ พูดแล้วขึ้น ไปกันเลยครับ ซื้อกล้วยมาให้ลุงหน่อยลุงใจดี เขาให้เราผ่านทางบ้านเขา ลุง
ครับ ทำงานทั้งคนขุดได้นะขุดหลุมไอ้ ปลูกกระท่อม
เออ
เอาเลยตามสบายเลย
ลุง
ฮะ
สวัสดีครับ
เอาดีดี
นี่ ซื้อของมาฝากลุง
โอ้ขอบคุณหลายๆเลย ผมปลูกได้หลุมกระท่อมจะปลูกกระท่อม
อืม
ขอบคุณครับ
นี่ลุงโชว์กล้องหน่อยลุงโชว์กล้องหน่อยผมจะไปทำ YouTube
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับนี่ลุงใจดีให้เราผ่านทางครับ
หลาชุมมานะ
ไม่มีลูกผมบอกเลยตายสองรอบสามรอบ หัวแตกแน่ๆโอ้ระยะไม่เกิน กี่เมตรวะเนี่ยหนึ่งระยะไม่เกินสี่เมตรโอ้โหระยะเป้าเลย โอ้นี่ดูระยะปืนเลยนะเนี่ย ปล่อยเขาได้ลูกไปไปไหนไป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 ของมึงอ่ะ ไปจุ๊บ ยิงนี่
โดนโดนโดน
โดนดิเรียบร้อยนี่ โดนไหมน่ะ
โดนโดนโดน
โอ้โอ้ถือกล้องให้ดิโอ้ กล้องนี้ เฮ้ยหลุดอะไรน่ะ
เอ้า
เฮ้ยหลุดเฮีย โอ้
โอ้
โอ้ยเฮียกี้
ย ตัวเบลเลอร์เลยอะ
โอ้ใหญ่เฮียตัวมันล็อกเลย
ตัวเป็นโลเลยอะ โดนนะเมื่อกี้ลูกดอก
โอ้นี่กระสายมันวิ่งมาเฮีย
เออลูกดอกปักนะเมื่อกี้
เออ
ไอ้เหี้ยอ่ะผมเอาสายก่อน
อะไรวะ แมงเอาไหมไหมไหม ก็เราบอกแล้วมันมีปลานิล
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ตาย
ตายแล้ว
โอ้เบาไอ้กำสายวิ่งกันนะนี่เป็น โดนวะ เฮ้ยโดนเว้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ตกกลับโอ้โห สวยเว้ย หมอตะกรับโอ้โหไม่เคยเห็นเบอร์นี้มานานแล้วเนี่ย โหตัวใหญ่มากเลย โดนแล้วครับ โอ้ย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  หมอตะกับ ปลาหมอตะกับเดี๋ยวเขาเรียกอะไรวะปลา ปลาหมอตะกับหรือปลาอะไรวะปลาอะไรช้างช้างอะไรสักอย่างอะ แถวแถวระยองเขาเรียกปลาหมอตะกับ ตัวสวยนะตัวไม่เคยเห็นเบอร์นี้มานานแล้วเนี่ย ถือว่าเด็ด โดนแล้วครับปลาช่อน ตัวสวยซะด้วย เวียนเวียนหลายรอบแล้ว โดนแล้วครับหนึ่งรายการวันนี้ไม่แห้วแล้ว เอ้ย โอ้ย แม่ ประมาณครึ่งโล ถือว่าเด็ดนี่